มิกกี้เมาส์อ้อนอ้อนหน่อยอ้อนอ้อนอ้อน
เขาเล่นยังไงกันเหรอไม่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 
กว่า
no กดไงอะเล่นยังไงครับสอนผมด้วยนะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเราเลยนะคือเราไล่จิ้มแต่ละคนเลยนะถ้าเกิดรับสาย <laughs> โดนกูปั่น เล่นยังไงสอนเราก็ทำยังไงไม่รู้นะครับผมจะไล่ลงไล่จิ้มมั่วๆดูนะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มิกกี้เมาส์
พี่หนูนาใช่ไหมคะเฮ้ยเราเองหนูนาไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นไงยาแก
ใช่
ว่างๆก็ไปป่องกองด้วยกันนะคะ
ฝากกดติดตามห้องข้างๆด้วยนะคะ
โอ้ย ลูกกระเดือกโหลดฝากติดตามห้องข้างๆด้วยนะคะ จังหวะนี้นะครับครูทาขาวโอโม่หรือไงกินข้าวกับถ่านเหรอน้องครับทำไมมันขาวกระจ่างใสอะไรเงี้ยเนียนจมูกหรือว่ารูตูดครับแม่งโคตรบวมเลยโอ้
จริงเหรอ
เฮ้ยถือว่ามีคนมีดั้งคนมีดั้งแล้วเขาจะออกกำลังกายมาพอสมควรตรงนี้เขาจะมีปีกนะครับเขาเรียกว่าเป็นการบริหารจมูกมาพอสมควรเพราะว่าตอนนั้นคือเขาเนี่ยทำอย่างเงี้ย น่าจะน่าพอตัวนะฮะสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเขาชื่อหนูนานะครับนี่มันต้องมีการแตะนิด
ฝากกดติดตามนาด้วยนะคะ
นี่ติดตามนาด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามมิกกี้เมาส์ด้วยนะ
กดติดตามมิกกี้เมาส์ด้วยนะคะนี่คือไมค์เขาเป็นรูป USB ด้วยแหละจังหวะนี้ไม่ได้เลยนะเจ๊นะเขาเล่นยังไงกันเหรอ
มาเรามา PK กันดีกว่า
ไม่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  no โอ้ my god โอ้มีการลูบไล้มือ วาสลีนถูทาถูเข้าไปสิคะไม่ที่ใครออกเต็มเลยจังหวะนี้
เสียหนูจะ PK นะมาให้กำลังใจนาหน่อย
เฮ้ยไม่ได้แล้วครับหนีก่อนลาก่อน ชวนเราคุยหน่อย
ยังไม่เลิกงานเหรอ
ยังไม่เลิกงาน
ยังไม่เลิกงานเหรอเสียพายุ
ยังไม่เลิกงานเหรอยังไม่เลิกงานเหรอนะพายุ
เสียฝากกดติดตามห้องพี่เขาด้วยนะ
ยังไม่เลิกงานเหรอ
ห้องข้างๆโอ๊ยไม่มีได้
การบริหารจมูก เฮ้ยดังแป๊บโอ้โหมาแข่งจมูกกันด้วยล่ะเป็นไงล่ะโจโจแน่มาทำงานต่อแล้วครับ โอ้ปวดหัวผมยอมครับพี่ครับผมยอมครับอ่ะทำเลยทำเลย
ขยันสุดอะคนเนี้ย
เราไปดูติดตามหมีโคโลกได้นะครับคนอะไรมีหมีมีหูติ่งแล้วก็ชอบขยับจมูกตลอดเลย ไม่เกี่ยว เนี่ยจมูกตลอดไม่ที่ใครออกด้วยเนี่ยเล็บเนี่ย จังหวะนี้เขาทำ YouTube ด้วยนะช่อง FLINK FLINK ก็ไป Subscribe ได้เป็นกำลังใจให้ได้นะครับหมีอะไรวะหมีโคโลกก็ได้ หมี โอ้ยใช่ นอตซี
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นอ้อนอ้อนหน่อยอ้อนอ้อนอ้อน
นอตซีแก อ้อนยังไงอ่ะ หนูนาค่ะ ปวดขี้ค่ะ อ้อนภาษาเดี๋ยวก็ต้องอย่างนี้เดี๋ยวก็อย่างนี้เดี๋ยวก็อย่างนี้ ปวดคอเหรอน้องน้ำขิงไหมลูก
ปวดคอเหรอพี่
มา ต้องน้ำขิงด่วนเลยนะครับบำรุงช่องคอให้กล้ามเนื้อคอเต่งตึงกินเหล้าก็ได้จะได้คอแข็งเฮ้ยไม่ดี
โห สู้ๆนะครับ
สู้ สู้ครับ
เดี๋ยวนะไปกำลังใจให้
เจอกันเจอปืนเจอกันใหม่นะหนูนา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ อาริกาโต เต็มดู ไปแล้วเว้ย <laughs> โคตรเหนื่อยเลยครับ ติดตามผู้ถ่ายทอดไลน์นี้อ๋อมีคนติดตามเราด้วยเหรอขอบคุณมากครับเราไปหาชาว ติดต่อไปขอบคุณสำหรับหนึ่งหัวใจเราเล่นไม่เป็นจริงๆนะนี่คือเรามือใหม่จริงนะครับเข้ามานี่คือตั้งใจมาเพื่อไปปั่นชาวบ้าน <laughs> ไปปั่นชาวบ้านชาวช่องเขาเท่านั้นนะนั่นคืออย่าไปถือสานะครับ เก็บเสียงไว้ก่อนกูเสียง
อันนี้เป็นพี่ป๋อง
ไม่ใช่เพลงนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาซิมได้ยินไหมซิมได้ยินเขาไหมซิม
วัด ได้ยินค่ะค่ะได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วนะซิมนะซิมได้ยินเขาแล้วนะจังหวะนี้นะเราจะเมาบอยกันได้นะซิมนะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอย่าไปเกรงกับชีวิตชื่ออะไรครับเธอคะเธอชื่ออะไรคะโอ้ยืนตรงอย่างกับนางสาวไทยแล้วผมยาวลอน อย่างกับซันซิล เฮ้ยกินอะไรอ่ะเฮ้ยกินอะไรไม่แบ่งทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะชานมไข่มุกแน่นอนในจังหวะนี้กินเลย
ดูเลยค่ะทุกคน
นั่นไง <laughs> หมดแล้วด้วยเล่นยังไงครับ
ทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตามเขาบอกให้โฟนฝากกดติดตามด้วยเล่นยังไงเราเล่นไม่เป็น
พี่เป็นวีเจปะเนี่ย
กดติดตามด้วย กินอีกแล้วกินอีกแล้ว ไม่ได้ยินเลยใช่ไหม
มันไม่ค่อยได้ยินอ่ะพี่โคตรเหมือนเสียงอยู่โคตรไกลอ่ะ
ฮัลโหล
แบบนี้โอเค
ยังไงฝากติดตาม น้องชานมไข่มุกด้วยนะฮะ
พี่ชื่ออะไรอ่ะฟิงค์เหรอ